It's a party in the USA. Yeah. It's a party in the USA. Get to the club in my taxi cab.
สวยอ่ะ
Everybody's looking at me now.
สวัสดีค่ะ
Like, who's that chick that's rocking?
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการอ๋อเหรอนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปพบกับความสนุกสนานในรูปแบบของ
พวกเรา
พี่สี
พวกเราทั้งสามคน
เอง แบบอ๋อเหรออะนะคะ
ไม่ใช่เมื่อกี้งงอีกแล้ว ไฟช็อตอีกแล้วอะ
ทำไมอะคะคุณพี่
ตกใจครูทันนะเปลี่ยนผมใหม่
อู้จริงๆเหรอคะ
เปลี่ยนสีใหม่ไม่เปลี่ยนผมใหม่
เปลี่ยนสีผมใหม่
ตายละ จริงๆเป็นคนไม่กล้า ดูเป็นฝรั่งใช่ไหมคะ
มาก
เอายา
ดูเป็นฝรั่งจริงอ่ะ
เหรอคะตายแล้ว
สำหรับนี่มีคนเขาบอกมาด้วยนะบอกว่าเป็นไปได้เนี่ยอยากดูครูทันถอดแว่นบ้างสักครั้งหนึ่ง
อ๋อเหรอคะจริง
ใส่แว่นเถอะ
จริงๆเป็นคนไม่ใส่แว่นนะคะ
จริงเหรอแต่ดู
เออ
หน้าเหมือนดารา
ดาราคุณพี่เหมือนจะไม่ค่อยดีอีกละ
หนังเรื่องอะไร
จริงๆฮะ หน้าเหมือนดาราจริงๆนะพอถอดแว่นจริงๆเหมือนจริงๆ
จริงเหรอเหมือน
เออดาราเกาหลีอ่ะ
เรื่อง ฮะ
ไม่พูดดีกว่า
ทำไมล่ะก็ดูสวยดีนะตาโตเป็นไข่ห่านมากเลยเอาละครับแน่นอนเรามีเรื่องราวอัปเดตมาฝากคุณผู้ชมนะแต่ว่ารายการเราเนี่ยเนื่องจากโอ้โหวันนี้เนี่ยต้องเป็นภาคต่างประเทศโดยเฉพาะเพราะว่าพิธีกรร่วมของเราเนี่ย
ค่ะเป็นฝรั่ง
ฝรั่งมากดังนั้นเนี่ยเราจะมาแบบว่า
ค่ะ
ธรรมดาไม่ได้
ไม่ได้จริงๆก็มีเรื่องฮือฮาของไทยที่เราอยากจะพูดถึงมากมายแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าละครตอนนี้แรงมากเลยนะ
เรื่องอะไรคะ
โอ้โหเขาตบกันจะแย่งผัว
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะสามีตรีตา
กันสุดฤทธิ์เลย ใช
เมื่อกี้เห็นน้องตูมตามช่างแต่งหน้าอันแบบว่าประจำทีมของเรา
่ สครานมาก
โอ้โหเขามาเล่าให้ฟังแบบว่าสุดฤทธิ์
ไม่ได้เลยกำลังฮือฮามากไม่เป็นไรปล่อยให้เขาอัปเดตกันไปเรา
ค่ะ
ฝั่งต่างประเทศบ้าง
อ ยากเล่นน่ะสิ
ฮะ
หนูไม่เคยดูจริงๆหนูให้ดิ้นหนูเล่นไม่ถูกนะ
โอ้โหน้องกั้งแต่นี้เขาแรงมาก
ใช่แบบนี้ ใช่น้องกั้ง
พี่พูดบทมาสิเดี๋ยวหนูจะเล่นให้ดู
ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวจะกินเวลา <laughs> ไปดูซะก่อน <laughs> จะดูแล้วยาวแน่เพราะเรื่องอัปเดตยาวมากวันนี้นะครับต้องอัปเดตเลยอันนี้สำคัญมากเลยเป็นเรื่อง
ค่ะ International News
ใช่เป็นเรื่องของคนนี้คือฮาตลอดเวลา
ยา
ไมลี่ไซรัส
เอายา
เอาอีกแล้วนะไมลี่เขาบอกว่าออกมายอมรับเลยว่าเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ทันก็เลยวิ่งออกมาทั้งชุดชั้นในเลยเพราะว่ากลัวว่าแฟนเพลงจะพลาดผลงานเพลงที่เธอเตรียมพร้อมมา
ค่ะ ค่ะ
ครูทันเคยทำไหมล่ะแบบนี้
จริงๆเคยนะคะเพราะ
นี่ภาพมาแล้วล่ะ เห็นไหมครับ บอกว่าในคอนเสิร์ต Bangerz Tour ของ Miley Cyrus จัดขึ้นที่ Harris Bradley Center เจ้าตัวไม่อยากให้แฟนเพลงพลาด 23 เพลง ก็เลยวิ่งออกมาทั้งชุดชั้นในสีแดงพร้อมกับโพสต์ข้อความใน Twitter บอกแฟน ๆ ว่าไม่ใช่ชุดใหม่ของเพลงที่ 23 หรอกค่ะ ฉันเปลี่ยนชุดไม่ทัน
อืม
ก็ไม่อยากยกเลิกเพลงนี้ไป
อืม
ฉันเลยวิ่งออกมาทั้งชุดชั้นในเลย Miley Cyrus เริ่มเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตสุดฉาวมาตั้งแต่เดือนที่แล้วที่แวนคูเวอร์แคนาดา
อืม อืม
ซึ่งคอนเสิร์ตของเธอก็ได้รับกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายถึงความไม่เหมาะสมในเรื่องของการแต่งกายและการแสดงออกเรื่องเพศ จนเกินความงาม
อืม
ซึ่งเจ้าตัวก็แค่พูดว่าเธอเตือนแฟน
อืม
ๆ มาก่อนหน้านี้แล้วว่าคอนเสิร์ตของเธอนั้นเป็นคอนเสิร์ตที่ติดเรท R เรท X แน่นอนนะครับ
เออ
คุณพูดไม่ได้หรอกนะว่าฉันไม่ได้เตือนคุณไว้ก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นจะว่าฉันไม่ได้
เออ
ตอนนี้ก็แค่นั่งสบาย ๆ แล้วก็สนุกไปกับโชว์ของฉันแล้วกัน Bangerz Tour นักร้องสาวโพสต์ข้อความลง Twitter เลยโดนสื่อวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นการเจตนาหรือเปล่าเพื่อเป็นการสร้างกระแส
อ่าอ่ะ
อื ม
คุณถามว่าไง
คุณทันคิดว่ายังไง
คือจริงๆไมลี่เนี่ยจริงๆชอบเพราะว่าเขามาจาก เรียกว่าอะไรอะวอลต์ดิสนีย์นะคะเขาก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่แล้วก็จริงๆมี
อือฮึ
track เพลงที่ชอบคืออย่างเขาเอาเพลงของ Cyndi Lauper มาทำใหม่ Girl Just Wanna Have Fun อะไรอย่างเงี้ยนะ คะ
Girl just wanna have fun
ซึ่งจริงๆ ตอนนี้เขาเหมือนเขาโตมากเหมือนโต
อืม
อืม
ขึ้นมากจากงานเก่าๆของเขาซึ่งก็อาจจะเป็นการเติบโตการ present ต่างๆ
อืม
อืม
ที่แตกต่างกันออกไปนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้นักร้อง
อืม
international เนี่ยท่านถือว่าเรื่องการโชว์ความเซ็กซี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของศิลปะ
ไม่แต่ก็หุ่นดีอะเนาะไม่เห็นเป็นไรเลยถ้า
อืม
ถ้าเราหุ่นอย่างนั้นเราก็คงโชว์อะเนาะ
ไมาแล้วคุณทันเคยไหมเคยแบบว่าอยู่แบบว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ทันแล้วออกมาแบบชุดชั้นในตัวเดียวไหม
อุ้ยแต่นี่ก็เล็กลงเรื่อยๆแล้วนะ
ไม่เคยอย่างนั้นค่ะแต่เคยแบบว่าใส่เป็นกั๊กเลื่อมไม่กั๊กเลื่อมแล้วก็ต้องอุ้มผู้หญิงผู้หญิงใส่ทู่ๆแล้วพอจะดึงออกติดเลื่อม
เกาะอก อืม อืม
กูเอาออกแล้วกูเลยยกเข้าฉาก
อ๋อเหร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 อ
ใช่
ไม่สมัยนั้นคุณทันยังเป็นแดนเซอร์เนาะคนอาจจะไม่เข้าอย่าคนอาจจะ
ใช่ ยาทำยังไง
ไม่เข้าใจไง
มันเต้นต่อไม่ได้แล้วผู้หญิงก็แบบว่าอย่างนี้อยู่ไง
อ่า
คือจะปล่อยตัวลงก็ไม่ได้เพราะ
และ
เออ
เสื้อขาดแน่ใช่ไหม
ตายตายทำยังไงดีเธอเข้าเลย
อืม อ่ะแล้วมันก็ไม่มีแดนเซอร์ข้างหน้าสิ
ไม่ก็มีอยู่หลายคนแล้วเราก็แบบว่าทุก
อ๋อครับครับก็จะ
นะ ก็เป็นว่าเราก็ต้องปล่อยเธอไปถูกไหมเป็นแนวของเธอ
แต่ว่า แต่ว่านะผมความคิดส่วนตัวผมว่าจริงๆแล้วเป็นความตั้งใจไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ทันเพราะสังเกตดูดีๆนะครับถ้าย้อนกลับดูภาพเมื่อกี้เนี่ยแดนเซอร์โอ้โหมาเลยครับ
ใช่แดนเซอร์ก็สุดฤทธิ์
ก็แรงนะครับก็
แดนเซอร์ก็ขโมยซีนไม่แพ้
แทบจะแบบว่าเป็นแบบบิกินี่แล้วอะนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวศิลปินท่านน้อยกว่าเนี่ยผมว่ามันจะ drop อันนี้เป็นความตั้งใจ
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องคอยดูครูวุฒิร้องเพลงในรอบต่อไป <laughs> ครูวุฒิจะ
ในขอครูวุฒิโชว์หน่อยสิ
เป็นซูเปอร์แมน
ฮะ
คะ
ออกมาเลย
เป็นซูเปอร์แมน
เต้นไม่เป็นจริงๆ
เอาเหรอคะโอ้โหดูจากท่าที่คุณ
เต้นไม่เป็น
ขนาดเต้นไม่เป็นนะหนูกลัว
กลัวมาก
เต้นไม่
อ่ะ
พี่วุฒิเต้น
เป็นจริง
มาอัปเดตอีกข่าวหนึ่งเพราะว่าข่าวนี้ยาวมากเลยแล้วก็เป็นที่ฮือฮามากใน
โอ้โห
อ่ะ
นะ
ภาคต่าง
ว่ามา
คะอีกข่าวหนึ่งก็คือว่าเรื่องราวที่ลือลับๆนะคะของ
ประเทศเลย
แบรนดอนฮาวเวิร์ดที่มีการตรวจ DNA นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็น
อืม
ทุกคนสงสัยว่าเป็นลูกชายของไมเคิลแจ็กสันหรือเปล่าที่เป็นลูกลับ แล้วก็เพิ่งจะมาเปิดเผยตัวนะคะ ส่วนสำนักข่าว TMZ ของเราเนี่ยก็เปิดเผยออกมาแล้วค่ะว่าผล DNA นั้นเป็นลูกไมเคิลแจ็กสันถึง 99.99%ค่ะ
อืม
เว็บไซต์ TMZ ได้รายงานข่าวว่ามีการตรวจ DNA จนสามารถยืนยันได้ถึง 99.9%ว่านักร้
คนซ้ายนะไม่ใช่คนขวา
องหนุ่มวัย 31 ปีแบรนดอน ฮาวเวิร์ดนะคะเป็นลูกชายของราชาเพลงป๊อปไมเคิลแจ็กสันค่ะ
เหมือนมาก
ทางเว็บไซต์ฟิล์มออนจึงได้แถลงข่าวถึงเรื่องนี้ในเวลาต่อมา โดยอ้างว่าการตรวจ DNA นั้นมีขึ้นด้วยการใช้ข้อมูล DNA ที่เก็บไว้จากประวัติการทำฟันของไมเคิลแจ็กสันนะคะ และสำนักงานข่าวดังกล่าวก็ได้อ้างผลที่เกิดขึ้นและสามารถยืนยันได้ว่าฮาวเวิร์ดเป็นลูกชายของไมเคิลแจ็กสันจริง ๆ ค่ะ หลังจากเรื่องราวประเด็นนี้มีเป็นประเด็นขึ้นมาฮาวเวิร์ดจึงได้โพสต์ คลิปวิดีโอผ่านทาง Facebook เพื่อยืนยันว่าเขาไม่มีเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องการตรวจ DNA เลย และไม่อยากที่จะเข้าไปยุ่งกับความพยายามครั้งนี้แม้แต่น้อย จนกระทั่งเมื่อวันศุกร์ TMZ ได้กลับมารายงานไปในสิ่งที่ตรงข้ามกันว่าเรื่องของการตรวจ DNA นั้นอาจจะเป็นแค่เรื่องหลอกลวงที่มีคนแต่งขึ้นมาส่วนทาง New York Daily News นะคะก็อ้างว่าการตรวจพิสูจน์เป็นทายาทของไมเคิลแจ็กสันนั้นอาจจะมีโจแจ็กสันพ่อของไมเคิลแจ็กสันนั้นอยู่เบื้องหลังค่ะ ข้อสงสัยว่าแบรนดอนฮาวเวิร์ดอาจจะเป็นทายาทของไมเคิลแจ็กสันเกิดขึ้นเพราะข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของมิกกี้ฮาวเวิร์ดแม่ของเขาที่เคยมีเรื่องข่าวลือความสัมพันธ์กับไมเคิลโดยมีมิกกี้ฮาวเวิร์ดที่เป็นอดีตนักร้องเพลงป๊อปแนวกอสเปล Baby Say นี่คือเป็นแนวกอสเปลเนี่ยนะคะ
หืม
ได้ใช้ชื่อในวงการว่าบิลลี่ค่ะ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเธอคือผู้หญิงในเพลง Billie Jean ของไมเคิลแจ็กสันนั่นเอง โดยเนื้อเพลงสุดฮิตจากอัลบั้ม Thriller เมื่อปี 1982 ยังมีเนื้อร้องสงสัยว่า Billie Jean นั้นไม่ใช่คนรักของผม แต่เธอเป็นผู้หญิงที่อ้างว่า เป็น Secret Love ของเขาค่ะ
อืมนะครับก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ค่อนข้างฮือฮานะจริงๆเรื่องไมเคิลเนี่ยไม่จบไม่สิ้นเหมือนกันเนาะ
ไม่สิ้นสิคะ
บางทีเนี่ยก็ยังอุตส่าห์มีกระแสข่าวออกมาอีกว่าไมเคิลจริงๆแล้วยังมีชีวิตอยู่อีก แต่ว่าไปทำ
อ๋อเหรอคะ
ไม่ทำ
ศัลยกรรมหน้า
ใหม่
ใหม่อีก
เนี่ยมันไม่จบง่ายๆนะครูต้อมเพราะว่าต้องอย่าลืมว่านี่คือราชาเพลงพ็อประดับโลกซึ่งเป็นตำนาน
ว่ากันไป เหมือนกันเหมือนบอกว่าเหมือน
ถูกไหม
พูดถึงเอลวิส เพรสลีย์ก็ยังบอกว่าเนี่ยเขาหนีไปแล้วใช้ชีวิตสงบแล้วก็แบบ
อืม
ไม่มีใครแบบ
ใช่
ตามหาเขาเจอเพราะเขาไม่ต้องการชีวิตแบบนั้นอีกแล้ว
แต่ในเรื่องระหว่างตระกูลแจ็กสันนะคะก็คงจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์เยอะมาก
มากที่สุด
แน่นอนคืออย่างที่เรารู้ว่าไมเคิลแจ็กสันเนี่ยมีอาจจะมีผู้จัดการหรือ marketing ที่กว้านซื้อเพลงของ Beatles นะคะเป็นลิขสิทธิ์ แล้วก็รวมถึงกว้านซื้อแล้วก็ลิขสิทธิ์เพลงของตัวเองและ including ที่การแต่งงานกับลูกสาวของ
เพรสล่า
เอลวิสเพรสลีย์ซึ่งเพื่อครองลิขสิทธิ์ของเพลงโอ้โหเรียกว่าตระกูลแจ็คโอ้โหตระกูลแจ็กสันนี่
มหาศาล
เรียกว่าโอ้โหแบบวันหนึ่งไม่รู้รับเท่าไหร่เนาะเพราะคนเปิดเพลงเขาไม่รู้เท่าไหร่นั่นก็คือเป็นผลประโยชน์อันที่ทำให้เรียกว่าต้อง
อืม
แต่ว่า
จับตาดู
ถ้าพูดถึงข่าวนี้นะถ้าเราเปรียบเทียบนะเราไม่พูดถึงว่าผลตรวจ
ค่ะ
DNA นะเราเปรียบเทียบหน้าตาเมื่อกี้ที่เขาเอามา compare กันนะ
อืม
โอ้โหคุณ
ก็คล้ายคลึงมากเนาะ
มันคล้ายมากเรียกว่ามันค่อนข้างจะเป๊ะมากเลยนะครับ
แต่ว่าเราก็อย่าไป จัดกันด้วยหน้าตาเลยเพราะเดี๋ยวนี้หมอเขาเก่งมาก ใช่ไหม
วันหนึ่งเนี่ยครูทันอาจจะมาหน้าตาเหมือนครูต้อมก็ได้วันหนึ่ง
ถูกค่ะ
ฮะ
ครูต้อมอาจจะมาหน้าตาแบบว่า เหมือนใครสักคนอีกเหมือนครูทัน
เหมือนครูทันเหรอ โอ้ยา ยา
เพราะ
โอ้
ไหนคุณพี่
ว่า
ยา
ยา
โอ้ยา
ยา
โอ้ยา บ้ามากเลยอะ
เอาละครับ ผมว่านะจริงๆแล้วข่าวในวงการบันเทิงนะครับเนี่ยมันมีข่าวมากมายหลายอย่างที่เราเสพกันนะครับแล้วก็ถ้าต้องการที่จะให้เรานำเสนอข่าวอะไรหรือที่ต้องการอัปเดตอะไรก็ส่งกันเข้ามาได้กับทางรายการเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะแล้วก็นอนหนูเลยเวลาเสพเข้าไปนอนหนูโปรดพิจารณาใน
คือ
ถูก
การ
นอนหนูก็
ต้องค่ะ
รับชม
คือ
นอนหนูคืออะไรคะ
ฮะแนะนำไง
แนะนำ
แนะนำอ๋อคิดว่าแบบว่า
ฮะ
นอนดู
ไม่ใช่ บ้าเหรอเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันกับรายการ
อ๋อเห
อ๋อ
อ๋อเหรอ
รอ
เลย
เอายา
โอ้ยา
Hands up to play my song. You know I'm gonna be okay. Yeah, it's a party in the USA. Yeah, it's a party in the USA.